แต่ตูก็บ่เคยเห็นเนาะสู่
โอ้สวัสดีค่ะทุกคน
เออ
ตอนนี้เรามา เพาะ โรงงานผลิตขนมนางเล็ดพอดี
เออ
ข้าวแตน
โอ้ ข้าวแต๋นน้ำแตงโมพอดี
พูดให้มันถูกดิ
บายอบตนุนิ บายก่อย
เออ ก้อยกับพ่อพุ่มพูนี่แหละเฮ็ดหยังบ่เป็นน้ำเขาแม่
อ๋อ
พอดีเดินมาก็เลยโดนใช้นะ
เฮ็ดหยังเออ
อ๋อ อันนี้ห้อหอดขั้นตอนห้วยน้ำตาลแล้ว
พอดียางมากไหม
มันครบทุกอันไปละสู
เบิ่งดีๆเด้อขั้นว่าตาบ่ดีก็พยายามพิจารณาซ่อม
จังว่า มันเป็นจังไดเขา
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อ
สิบ่ด่าเฮาติอันหนึ่งหลายหนึ่งหน่อย
เอาเฮ็ดดีๆตัวน่ะ
ออเดอร์ลงชลบุรีผมได้นี่แม่ก้อย
โอ้โควิดโควิด
บ่ไปไปน้ำรถเลียง
เขาฝาก
เขา
เขาบ่ได้ไปเอง
ทุกวันนี้ก็มีขนส่งแม่ก้อย
อ่ ที่บ้านของท่านอบตนุนิเรากำลังจะเป็นโรงงานนะทุกคนนะ อีกจักหน่อยก็จะไม่อึด
ตอนนี้กำลังอบขนม
ตอนนี้กำลังอบ ข้าวที่ปั้นอยู่ปั้น ก่อยพอไทยนะปั้นนะ นี่ ตู้อบใหญ่มาก ใครที่อยากจะสั่ง ใครอยากจะสั่งไปขายก็ติดต่อผ่านกอยได้เลย
เออไว้เปียง
อาทิ
ฝากช่อง
เอ
ยูทูบ
อผ่านช่องไม่ตีล่ะ
ป้ายได้เลย อันนี้เป็นแบบธัญพืชมึงก็แนะนำไปในตี้ท่านโอ้
เอากูว่าแม่นผู้ขายแหม่
ยเบ้าเนี่ยนั่น
กูสิฮู
ก็เจะคว้าขอ้งกับ
ติ
พี่เส้นเอาในแม่ห้องกับขวางเป็นไหนกันเนี่ย
ฮะ
โอเคเด็กแขกที่
อันนี้เป็นแบบ
เป็นแพกป้ายเนี่ย
ข้าวแตนน้ำแตงโมแบบธัญพืชรวมมิตร เนี่ยเห็นไหมทุกคนมีเหมือนซึ่งแนวนะ
งาขาวงาดำ
เดี๋ยวจะหน่อยเนี่ยมันเป็นห่างๆ
เป็นทานตะวัน
เออ
กอยมันแห้งแล้วมันก็สิอยู่
มาอยู่กับครูโพล่ะ
รู้แล้ว
สู้แน่อยู่ตัว
จ้า ถ้าไม่อยู่ก็ขูโพ
แล้วเราก็แพ็คนะคะทุกคนค่ะ
ตุยตุยแพกแพกแล้วตุยแพกแพก
ขั้นตอนการแพ็คโอ้แพ็ค สู้ฉีด
แพ็ค
เว้าไทยเว้าไทย
ออเดอร์เราประมาณ150ห่อค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ครบแล้วแต่ว่าก็ลอยขายไปเรื่อยๆลอยไปลอยมาก็เลยขาด
มันก็เลยค่ะ
โอ้ต้องทำใหม่
เราก็เลยต้องทำใหม่ซ่อมแซมอันเก่า
ไปซองเบิ่งผู้ก่อน
ก้อยก็จะได้เมียแล้วนะ เราก็จะลากันไปด้วยคลิปท่านอบต.กำลังแพ็คขนม
หนากูก็อีซัมโบเนาะ
บ่พร้อมเด้ล่ะ เป็นตาแซ่บคักเป็นตาแซ่บแน่เออ